สภาพน้องตอนนี้อยู่ประมาณไหนนะฮะ
ลุง โอ้
เมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนว่าสื่อในการดูสื่อก็คือน้องสาวก็ช่วยจับให้อยู่แล้ววันนี้ท่อนบนอาจจะไม่ได้นะอาจจะได้แค่ท่อนล่าง ก็คือได้ท่อนล่าง คุยกันประมาณนี้
อาจารย์ถามตรงๆแบบเนี้ยอย่างที่อาจารย์ปรากฏอยู่เนี่ยอาจารย์คืออาจจะมีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
น้ำลงไปไว้ที่ไหน
มีไหนอ่ะ
ในส่วนของนี้อาจารย์มองยังไงครับ
ผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นผมสนใจว่า
ว่าไป
โอ้ย
ตัวผมได้ทำความสุขมันอยู่ที่ตัวเราตัวเรา
คอแล้ว
ได้ก็ดี
คือผู้ทำสุขอยู่ที่ตัวเรา คนอื่นจะคิดยังไงเขาไม่ได้อยู่ใน
คุณพ่อเหมือน
ลุงไว้หน่อยน้ำติด
เหตุการณ์
เดิมนะวัน
คอผมแล้ว
และสิ่งที่
นี้นะ หนูมองไม่เห็นเลย
สมบูรณ์ที่สุดคือคนในสถานการณ์
ไม่คาติดคอแล้ว
อเมซอนเข้าใจ
อาจารย์มาพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆเลย
เอามา อเมซอนเลย
การทำเรื่องนี้อาจารย์
ไหนเรียกหนูเหรอ
ไม่ได้อะไร
อุ๊ยทำไมไม่สะกิด
ผม มาเพื่อ
หนูก็จะ
คนอยู่ที่นี่คนเด็กที่นี่
หนูก็จะเต้นอยู่นั่นน่ะ
สนับสนุน ในตัว
หนูจะไปเต้นกับเขาอยู่เนี่ยวางกล้องไม่ได้นะถ้างั้นแบบโอ้โหเป็นแบบ
คนเชื่อมั่นในเราให้มาทำพิธี เขาเชิญมาเราก็ต้องให้เกียรติผู้เชิญ เราก็มาทำ สองทุกอย่างที่ทำ
คราวหลังต้องมาสะกิดเข้าใจไหมคะ
มันเป็นเงินของผม ทั้งหมดในการประกอบพิธีทั้งหมดไม่มีใครเข้ามา
เพราะว่าแบบ
เออ
นอกจากคนในกลุ่ม บุญด้วยกันที่เขาบอกว่า
พี่ยึดไปเลยพี่เชษยึดไปเลย
อาจารย์ทำร่วมมา ก็แค่นั้น
นะ
ไม่มีได้อะไรเลยพอเสร็จบำเพ็ญกุศลน้องเสร็จผมก็กลับ
พี่ตั้ม เดี๋ยวยกให้พี่เชษเลยนะ
ครับ ถ้าทุกคนตามผมก็จะรู้ว่าผมไม่ดูดวง
แกถ่ายพี่เขาเยอะแกยกให้เขาเลย
ผมไม่ดูดวง ไม่ทำพิธีไม่ประกอบพิธีไม่ทำวัตถุมงคลไม่ทำอะไรเลย ผมมีหน้าที่คือใจอาสา
งานเลี้ยง คือย้อนกลับไปที่เมื่อคืนอีกรอบหนึ่งคือสถานการณ์ที่ตรง พื้นที่ทำพิธีเมื่อคืนเนี่ยครับ หมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาพยายามสื่ออะไรเขาบอกให้เราทำอย่างไรต่อ
ไม่ได้น้องสาวมาด้วยเหรอ
สวยไหม
วันนี้เขาให้ทำพิธีเรียบร้อยก็คืออัญเชิญค
อ๋อ ไม่เห็นโอ้เป็นไปได้ไงตามไม่เห็นคนสวย
รูของผมคือผมแค่เสมา
ผมเอาที่เขาสัมภาษณ์
อ่ะ
ลา
กันอยู่ดูคุณ
ไม่เห็นคนสวยอ่ะ
เมื่ออัญเชิญครูเสร็จเรียบร้อย
โอ้ตายแล้วไป
บอกกล่าว 108ดอก
โอ้โห
ไปเลยไปทักทายเลย
ดมโอ้สัมภาษณ์กัน
หน้าไม่
บอกกล่าว 108
อยู่
ตัดแว่นเลยเนี่ย
ดอกเสร็จก็คือ
เอาสัมภาษณ์หน่อยค่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
แล้วก็จะเตรียม
สัมภาษณ์เลย
แต่ว่าวันนี้เรา ใช้วิธีการก็คือ โกยปูน ริมตลิ่ง
กำลังเพลินงานบวช
ให้โกยปูนริมตลิ่ง
ทีหลังพ่อต้องสะกิดหนูนะ หนูกำลังมันอยู่เต้น
พยายามหลบหนีออกห่างออกไปนั่งโน่นไป
ผมคาดหวังทุกวัน 100% มันเพราะว่าถ้าเราไม่คาดหวังมันไม่ประสบความสำเร็จเราคาดหวังทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ผมตั้งเป้าว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่ผมจะทำแล้วผมก็อยาก
รีบด้วยเหรอ
ให้น้องกลับไปกับเรา ถ้าน้องยังไม่ได้ไปไหน
เราไปเดินแบบ
ไม่ได้ไปเกิดไม่อยากให้น้องอยู่
บรรยากาศยุค90เลยเดินเที่ยวงานวัด
แปล25%น้ำตาลกันนั้นเดินนั่นไปแล้วไม่ได้มองเลยนะ
ท้ายมั้ง
ด้วยเต้นด้วย
ระวังชนกล้องเขา ตามมา
ที่ทำพิธีใช่ไหม
เหรอคุณ อาจารย์เจ
เขาจะไปอะไร
สวัสดีค่ะ
เขาไม่รีบเป็นแบบนี้เขา
อาจารย์เจ
กลับดึกแล้วเขามาสาย
รูปหล่อรูปหล่อมาก
ที่ ผมที่ก็สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าไม่ใช่คุณติ๊กอาจารย์เจก็สัมภาษณ์ คุณติ๊กไป